ในเย็นวันเดียวกันเอมี่ไม่กลับบ้านซูซานและโจชัวเริ่มกังวลเอมี่ไม่เคยทำตัวแบบนี้เลยเมื่อเน็ตกลับบ้านและบอกว่าเอมี่ไม่ได้ไปที่ร้านความกลัวของพวกเขาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเธอยังโทรหาเพื่อนของเอมี่และตกใจเมื่อรู้ว่าเอมี่ไม่ได้ไปกินข้าวกลางวันกับพวกเขาครอบครัวบินลิกกลัวมากจึงโทรแจ้งตำรวจทันทีตำรวจบอกซูซานไม่ต้องกังวลเพราะเอมี่จะกลับมาและนักสืบไมเคิลกอนซาเลสกล่าวว่าอย่าตื่นตระหนกหากเอมี่ไม่กลับมาภายในเช้าโปรดโทรกลับวันที่หกมีนาคมผ่านไปในขณะที่ทุกคนร้อนใจราวนั่งบนเข็มหกนาฬิกา ซูซานโทรหาตำรวจด้วยความตื่นตระหนกและในที่สุดการค้นหาเอมี่อย่างจริงจังก็เริ่มขึ้นเมื่อตำรวจตรวจสอบว่าเอมี่อาจอยู่ที่ไหนและสอบถามคนในพื้นที่พวกเขาพบเบาะแสในช่วงบ่ายต้นเอมี่ถูกพบเห็นว่าขึ้นรถตู้สีขาวในโคโคนัทโกรหน้าบ้านของเธอชุมชนที่สนิทสนมกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเอมี่ทันทีเมื่อเธอไม่กลับบ้านหลังจากผ่านไปหลายวันนักศึกษาวิทยาลัยที่โบกรดพบกล้องของเอมี่ในวันที่ สิบแปด มีนาคม หนึ่งสามวันหลังจากที่เธอถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายกล้องถูกทิ้งบนหญ้าข้างทางออกไววูดบนทางหลวงฟลอริดาห่างจากไมอามี่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไมล์กล้องถูกนำมาเป็นหลักฐานและแสดงให้ครอบครัวบินลิกดูพวกเขายืนยันว่าเป็นกล้องของเอมี่ตำรวจขอตรวจสอบภาพถ่ายจึงส่งไปล้างฟิล์มแต่ภาพส่วนใหญ่ไม่แสดงอะไรเลยเพราะสว่างเกินไปและมองไม่เห็นอะไรตำรวจสนใจภาพสองภาพเป็นพิเศษซึ่งแสดงรถกระบะสีอ่อนอาจเป็นสีขาวหน้าบ้านที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์อย่างที่คุณอาจจำได้เอมี่ถูกพบเห็นว่าขึ้นรถตู้สีขาวโดยคนงานก่อสร้างนี่เป็นเบาะแสที่นำไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องแต่ไม่ชัดเจนว่าภาพที่ล้างออกมาเป็นของวันเดียวกับที่เอมี่หายตัวไปหรือไม่ตำรวจมีบางอย่างอยู่บ้าง แต่ภาพไม่มีข้อมูลเช่นหมายเลขถนนหรือป้ายทะเบียนจึงไม่สามารถระบุได้ว่าบ้านหรือรถตู้คืออะไรซูซานขอร้องให้ตำรวจตรวจสอบห้องของเอมี่เพื่อหาลายนิ้วมือเพราะเธอคิดว่าคนที่พาเอมี่ไปอาจเป็นคนใกล้ชิดแต่ในตอนแรกตำรวจไม่ตรวจหาลายนิ้วมือเพราะคิดว่าเอมี่หนีออกจากบ้านแต่หลังจากนั้นไม่นานก็ชัดเจนว่าเอมี่ไม่ได้หนีและอาจถูกลักพาตัวไปนั่นคือตอนที่ตำรวจไปที่บ้านของเอมี่เพื่อตรวจหาลายนิ้วมือแต่ลายนิ้วมือหายไปเพราะความร้อนและสภาพอากาศฟลอริดาแบบทั่วไป ตำรวจทำผิดพลาดครั้งใหญ่เพราะพลาดโอกาสที่จะพบสิ่งที่อาจอธิบายได้ว่าเหตุใดเอมี่ถึงหายตัวไปซูซานมุ่งมั่นที่จะหาลูกสาวของเธอเธอเริ่มการค้นหาด้วยตัวเองและจ้างนักสืบเอกชนเพื่อช่วยซูซานและเน็ตทำทุกอย่างเพื่อเผยแพร่ข่าวว่าเอมี่หายตัวไปพวกเขาทำป้ายเป็นภาษาอังกฤษและสเปนจัดงานรำลึกให้เอมี่และเคาะประตูบ้านเพื่อถามว่ามีใครรู้หรือเห็นเอมี่บ้างพวกเขายังโทรหาตำรวจไมอามีแทบทุกวันเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีซูซานใช้เวลาว่างในห้องของเอมี่ซึ่งเธอคิดถึงลูกสาวมากและพยายามติดต่อกับเธออีกครั้งวันหนึ่ง ซูซานอยู่ในห้องของเอมี่และดูสมุดของเธอมีบันทึกที่ทำให้เธอกลัวมากเอมี่เขียนในไดอารี่หกสัปดาห์ก่อนหายตัวไปว่าเธอกับผู้ชายชื่อแฮงจะไปอเมริกาใต้เธอยังบอกว่าเป็นแผนที่บ้าเรื่องนี้ทำให้ซูซานรู้สึกไม่สบายใจเอมี่สนิทกับครอบครัวมากและบอกแม่เกือบทุกอย่างตลอดเวลาแล้วทำไมเธอไม่เคยพูดถึงแฮงหรือแผนการไปอเมริกาใต้ ข้อมูลนี้สำคัญและจะถูกนำมาใช้อีกครั้งในคดีนี้ ดังนั้นอย่าลืมติดตาม สิบหก วันหลังจากเอมี่หายตัวไปซูซานได้รับโทรศัพท์จากชาวและลารีกลาสเซอร์เด็กชายฝาแฝดวัย สิบหก ปีพวกเขาบอกว่าเอมี่เป็นตัวประกันของพวกเขาและเรียกค่าไถ่ สามหมื่น ดอลลาร์ตำรวจติดตามเบาะแสนี้ทันทีและในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมผู้โทรถูกจับที่โรงแรมฟอนเทนโบซูซานหวังว่าเอมี่จะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวแต่เด็กชายเหล่านั้นโกหกเพื่อหาเงินจากความเปราะบางของครอบครัวบินลิกพวกเขาถูกตั้งข้อหาขู่กรรโชกและสารภาพว่ามีความผิดเป็นเรื่องเดิมๆสำหรับตำรวจหลังจากเบาะแสผิดของฝาแฝดกลาสเซอร์ ซูซานได้รับเบาะแสหลายครั้งทุกวันซึ่งทำให้เธอต้องตามล่าอย่างบ้าคลั่งแต่มีเบาะแสที่น่าเชื่อถือหลายอย่างที่ชี้ไปยังสิ่งที่น่าสยดสยองเอมี่ถูกลักพาตัวโดยแก๊งมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นแก๊งฮุดลอสหรือเพเกินส์แก๊งมอเตอร์ไซค์มีประวัติที่ไม่ดีในการใช้ผู้หญิงที่ถูกลักพาตัวเพื่อเหตุผลที่ชัดเจน เบาะแสนี้สมเหตุสมผลมีคนบอกว่าเห็นเอมี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์กับคนที่ดูเหมือนสมาชิกแก๊งในวันที่เธอหายตัวไป ซึ่งทำให้เบาะแสนี้แข็งแกร่งขึ้นฮุดลอสและเพเกินส์เป็นสองแก๊งมอเตอร์ไซค์หลักที่ขี่บนถนนของโคโคนัทโกรฟในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คิดว่าพวกเขาจับตัวเอมี่เป็นตัวประกันและกักขังเธอไว้ซูซานอดไม่ได้ที่จะตามเบาะแสนี้ซึ่งพาเธอไปยังร้านสะดวกซื้อใกล้เคียงในพื้นที่ออร์แลนโดเมื่อผู้จัดการร้านเห็นภาพของเอมี่เขาหรือเธอจำได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เธอบอกว่าเห็นเด็กสาวที่หน้าตาคล้ายเอมี่มากซื้อซุปผักที่ร้านกับชายสองคนที่ดูเหมือนเป็นนักขี่มอเตอร์ไซค์ซูซานสนใจรายละเอียดนี้เพราะเอมี่เป็นมังสวิรัติผู้จัดการร้านยังบอกว่าสาวน้อยพูดน้อยมากและนักขี่มอเตอร์ไซค์เรียกเธอว่าใบน้อยและเชอริลผู้อ่อนโยนการพบปะนี้ทำให้แนวคิดเรื่องแก๊งมอเตอร์ไซค์แข็งแกร่งขึ้นและไม่นานซูซานที่ไม่คิดว่าเธออยู่ในอันตรายพยายามพูดคุยกับสมาชิกแก๊งมอเตอร์ไซค์เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวที่หายไปของเธอผู้ชายชื่อพรซึ่งเคยอยู่ในแก๊งมอเตอร์ไซค์เข้ามาหาซูซานในเดือนมกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก พวกเขาตัดสินใจไปที่บ้านของเขาเพื่อให้พรให้ข้อมูลเกี่ยวกับเอมี่พรบอกซูซานว่าเมื่อเขาอยู่ในแก๊งเขาเป็นเจ้าของเอมี่เขายังบอกว่าสาวน้อยเงียบเชื่อฟังและเกือบจะเหมือนใบ้ซึ่งเหมือนกับที่ผู้จัดการร้านในออร์แลนโดกล่าวไว้ถ้าคุณจำได้ ว่าเอมี่ยังมีชีวิตอยู่แต่แก๊งจับเธอเป็นตัวประกันซูซานไม่แน่ใจว่าจะเชื่อพรได้หรือไม่ในตอนแรกเพื่อความแน่ใจเธอขอให้พอลอธิบายลักษณะของเอมี่หรือสิ่งที่ทำให้เธอพิเศษสิ่งที่เขาพูดนั้นน่าตกใจเขายืนยันว่าเอมี่มีรอยแผลเป็นที่ท้องซึ่งเป็นสิ่งที่ซูซานเท่านั้นที่รู้และไม่เป็นที่รู้จักต่อสาธารณะซูซานตกใจกับสิ่งนี้และในที่สุดก็เชื่อสิ่งที่พรพูดไม่นานหลังจากนั้นพรโทรหาซูซานอีกครั้งพร้อมข่าวดีเขาบอกว่าเอมี่อยู่ในผับที่อันตรายมากในทันซาซึ่งนักขี่มอเตอร์ไซค์มักไป แต่ซูซานพร้อมที่จะสละทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยของลูกสาวเมื่อพรออกไปคุยกับใครบางคนก็เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ซูซานและพรพบกันที่บาร์ ซูซานกลัวสุดขีดและก่อนที่เธอจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนักขี่มอเตอร์ไซค์อีกคนพาเธอกลับไปที่แท็กซี่ที่พร้อมพาเธอกลับโรงแรมซึ่งนำไปสู่อีกทางตันไม่นานหลังจากนั้นพรโทรหาทนายของซูซานอีกครั้งเขาบอกว่าเอมี่อยู่ในซีแอร์ต่อเทลและแม้ว่าซูซานเพิ่งหัวใจวายเธอก็เก็บข้าวของและไปที่นั่นแต่ไม่สำเร็จและไม่มีเด็กสาวคนใดที่เห็นเด็กสาวที่เงียบและยอมจำนนที่สามารถหาเอมี่ได้ เหตุการณ์เหล่านี้อาจถูกวางแผนเพื่อทำให้ซูซานโกรธหรืออาจเป็นเรื่องจริงเอมี่อาจถูกลักพาตัวโดยแก๊งมอเตอร์ไซค์ และพรพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยแม่ให้กลับมาพบกับลูกสาว โดยใช้ข้อมูลที่เขามีแต่ในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซูซานได้รับการติดต่อจากเวอร์จิเนีย ชไนเดอร์นักสืบเอกชนในพื้นที่ที่กำลังทำงานในคดีอื่นกับนักสืบเอกชนในอังกฤษเขาถามนักสืบว่าต้องการเด็กสาวในที่ทำการไปรษณีย์ในเฟลเมาส์อังกฤษหรือไม่ผู้ชายคนนั้นดูเหมือนนักขี่มอเตอร์ไซค์เพราะมีรอยสักมากมายและดูหยาบกระด้างเมื่อถูกถามว่าเป็นเด็กสาวแบบไหนนักขี่มอเตอร์ไซค์บอกว่าเป็นเด็กสาวชาวอเมริกันจากออยสเตอร์เบย์ที่หูหนวกถ้าคุณจำได้เอมี่เกิดที่ออยสเตอร์เบย์ น่าสนใจที่ทุกคนที่เห็นเอมี่หรือเด็กสาวที่หน้าตาคล้ายเธออธิบายเธอในลักษณะเดียวกันหลังจากหนึ่งปีเบาะแสนี้ก็มีปัญหาเพราะนักสืบเอกชนในอังกฤษเสียชีวิตและไม่มีใครรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอมี่หรือที่ที่เธออยู่แต่ในอีกไม่กี่ปีต่อมามีบางสิ่งที่น่าสงสัยปรากฏขึ้นเรื่องราวย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อภรรยาของพรบอกตำรวจบางสิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับเอมี่พรบอกความจริงก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาบอกว่าแก๊งต้องรับผิดชอบต่อการหายตัวไปของเอมี่และพวกเขาได้ฆ่าเธอแล้ว พรยอมรับในภายหลังว่าเอมี่ถูกข่มขืนโดยกลุ่มนักขี่มอเตอร์ไซค์จำนวนมากในงานปาร์ตี้ของแก๊งเพเกินส์ในเอเวอร์เกลดซึ่งเธอถูกเอาเปรียบเอมี่ถูกกล่าวหาว่าสบทใส่พวกเขาเป้าหมายไม่ใช่การฆ่าเอมี่แต่เพื่อสั่งสอนเธอเมื่อเอมี่ต่อสู้กลับนักขี่มอเตอร์ไซค์ให้ยาเธอเพื่อทำให้เธอยอมจำนนและเผลอให้ยาเกินขนาดหลังจากนั้นสมาชิกแก๊งโยนร่างของเอมี่ลงในหนองน้ำใกล้เคียงที่คิดว่ามีงูเต็มไปหมดซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงไม่เคยพบเธอเป็นไปได้ว่านี่เป็นเรื่องหลอกลวงและภรรยาของพรอาจบอกสื่อเพื่อเรียกร้องความสนใจ สำหรับซูซานเราได้แต่เดาว่าเธอคิดอย่างไรเมื่อได้ยินทั้งหมดนี้แม้ว่าจะยากขึ้นเรื่อยๆเธอไม่อยากยอมแพ้ความหวังว่าเอมี่ยังมีชีวิตอยู่มันน่าใจสลายที่เห็นซูซานต้องผ่านความหวังและความเศร้าขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าเธอจะเศร้าและยังคงมีความหวังว่าเอมี่ยังมีชีวิตและสบายดี แต่มีบางสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นเบื้องหลังและมันทำให้คดีที่ซับซ้อนนี้อยู่ในมุมมองใหม่ไม่กี่เดือนหลังจากเอมี่หายตัวไปซูซานพยายามหาลูกสาวของเธอในแก๊งมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นสถานที่ที่มืดมนมากในช่วงเวลานี้ ซูซานเริ่มได้รับโทรศัพท์แปลกๆจากคนที่กลายเป็นผู้ชายในบางครั้งไม่มีใครพูดและบางครั้งได้ยินเสียงหายใจหนักตำรวจไม่เคยหาคนที่โทรมาพบเพราะส่วนใหญ่โทรจากโทรศัพท์สาธารณะในพื้นที่นอกจากนี้ยังยากมากที่จะหาคนโทรแปลกหน้าเพราะไม่มีกล้องวงจรปิดแม้ว่าตำรวจจะรู้ว่าโทรศัพท์สาธารณะอยู่ที่ไหนพวกเขายังคงจับตาดูผู้โทรที่ไม่ซื่อสัตย์อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าผู้โทรรู้เรื่องนี้เพราะเขาไม่เคยกลับไปที่โทรศัพท์สาธารณะเครื่องเดิมและโทรหาซูซานจากเครื่องอื่นผู้โทรยังคงโทรหาซูซานและรบกวนเธอในรูปแบบต่างๆเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบเอ็ด ปีบางครั้งผู้โทรจะโทรหาซูซาน เจ็ดถึงแปด ครั้งต่อวันและบางครั้งก็ห่างกันหลายเดือนไม่ว่าจะอย่างไรมันน่ากลัวและทำให้ซูซานหมดแรงทางอารมณ์หลังจากโทรและติดตามเกือบ ห้า เดือนผู้โทรกล่าวว่าฉันมีเธอเฮนี่จอห์นสัน แต่จอห์นสันรีบวางสายก่อนที่ซูซานจะถามอะไรเขาได้เขายังตกลงจะพบซูซานสองครั้งในการโทรแต่คุณเดาได้เขาไม่เคยมาจอห์นสันท่านั่นคือชื่อจริงของผู้โทรโทรหาซูซานและบอกสิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับเอมี่เช่นรีบหน่อยไม่มีเวลามากแล้วเอมี่มีเวลาเหลือแค่สองสัปดาห์ ว้าว เอมี่ดูสวยมากตอนนี้บางคนคิดว่านี่เป็นเรื่องตลกที่ป่วยหนักอย่างไรก็ตามเขารู้มากเกี่ยวกับครอบครัวบินลิกเช่นจอห์นสันรู้ว่าเน็ตสามีของซูซานเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เขาโทรหาซูซานไม่นานหลังจากนั้นและถามว่าตอนนี้คุณอยู่คนเดียวแล้วใช่ไหมระวังตัวด้วยถ้าฉันบอกได้ว่านี่เป็นฉากจากหนังสยองขวัญน่าเสียดายที่มันไม่ใช่ซูซานต้องเผชิญกับฝันร้ายที่น่ากลัวตลอดเวลาซูซานต้องรับมือกับความเครียดและความกังวลมากมายเป็นเวลา ยี่สิบ ปีขณะที่เธอมองหาลูกสาว คุณได้แต่จินตนาการว่าเธอรู้สึกอย่างไรทั้งทางจิตใจและอารมณ์ในช่วงเวลานี้เธอวนลูปและไม่ไปไหนซึ่งน่าหงุดหงิดสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปสำหรับซูซานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เมื่อเธอได้ยินข่าวดีในที่สุดหลังจากเวลานานเห็นไหมจอห์นสันเริ่มโทรหาซูซานจากโทรศัพท์มือถือของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นวิธีที่ เอฟ บี ไอ ค้นพบการโทรในที่สุดวันหนึ่งวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ผู้ชายชื่อเฮนรี จอห์นสันแบลร์วัย สี่สิบแปด ปีถูกจับได้เขาคือคนที่โทรหาซูซานอย่างแปลกประหลาดมาเกือบ ยี่สิบเอ็ด ปีเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เฮนรี จอห์นสันแบลร์แต่งงานและมีลูกสาวสองคนเขามี โอ ซี ดี และดื่มมากเกินไปเขาทำงานให้กับกรมศุลกากรสหรัฐเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปีสรุปแล้วเอมี่อยู่กับเฮนรีหรือไม่ หลังจาก ยี่สิบเอ็ด ปีซูซานได้ลูกสาวของเธอกลับมาหรือไม่ คำตอบสำหรับทั้งสองคำถามนี้คือไม่ซึ่งน่าเสียดายเฮนรีบอกซูซานว่าเขาไม่รู้ว่าเอมี่เป็นใครและเขาแค่ล้อเล่นเพราะเขาชอบโทรหลอกนอกจากนี้เขาบอกว่าเขาจะโทรและรบกวนครอบครัวอื่นๆที่มีคนที่รักหายตัวไปเขาโยนทุกอย่างไปที่ โอ ซี ดี และการดื่มมากเกินไปของเขาทั้งหมดนี้ดู ไม่ค่อยสมเหตุสมผลมันแย่พอที่ใครบางคนมี โอ ซี ดี และดื่มมากเกินไปแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะทำร้ายผู้หญิงที่เปราะบางด้วยการพูดจาหยาบคายเกี่ยวกับลูกสาวของเธอและเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีนั่นไกลเกินไปสำหรับเรื่องตลกที่ป่วยมีบางอย่างน่าสงสัยเกี่ยวกับสิ่งที่เฮนรีพูดทุกคนตกใจเมื่อไม่นานหลังจากนั้นมีบางสิ่งปรากฏขึ้นจำบันทึกของเอมี่ในไดอารี่ได้ไหม ปรากฏว่าเฮนรีมีชื่อเล่นว่าแฮงค์ด้วยนอกจากนี้เฮนรีหรือแฮงค์ถูกส่งไปทำงานในอเมริกาใต้ซึ่งเป็นเรื่องบังเอิญที่น่าแปลกอีกเรื่องและมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เอมี่เขียนในสมุดบันทึกเกี่ยวกับการไปที่นั่นฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอย่างไรแต่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เอมี่และแฮงค์จะไปอเมริกาใต้รถกระบะสีขาวในภาพที่ล้างออกมาของเอมี่ดูคล้ายกับที่เฮนรีขับในตอนนั้นซึ่งค่อนข้างแปลกแล้วจากที่เรารู้ตอนนี้เฮนรีคือผู้ต้องสงสัยหลักเป็นไปได้หรือไม่ว่าเอมี่รู้จักเฮนรีจริงๆมีบางสิ่งที่เอมี่ลืมทิ้งไว้ที่สามารถช่วยให้ผู้คนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือไม่ ทุกคนตกใจเมื่อเฮนรี่ไม่เคยถูกเชื่อมโยงกับการหายตัวไปของเอมี่แม้ว่าจะมีหลักฐานมากมายว่าเขาเกี่ยวข้องเฮนรี่ถูกตั้งข้อหาสองกระทงฐานสะกดรอยตามอย่างรุนแรงและถูกตัดสินจำคุกเพียงสองปีเป็นเวลาหลายปีที่เฮนรี่กวนซูซานเธอจึงฟ้องเขาคดีนี้ถูกตัดสินในที่สุดด้วยเงินห้าล้านดอลลาร์มันแปลกที่สิ่งที่น่าขนลุกมากมายดูเหมือนจะเกิดขึ้นพร้อมกันแม้ว่าเราไม่รู้ว่าเฮนรี่อาจทำอะไรมันปลอดภัยที่จะบอกว่าเฮนรี่มีบทบาทในชีวิตของเอมี่มากกว่าที่เขายอมรับแม้ว่าจะไม่มีอะไรชี้ชัดว่าเฮนรี่เป็นคนที่พาเธอไป การย้ายไปอเมริกาใต้ของเฮนรี่ในช่วงเวลาเดียวกับที่เอมี่วางแผนจะไปที่นั่นกับแฮงค์และภาพของรถตู้สีขาวไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งหมดเป็นไปได้ว่าพวกเขาเคยพบกันและกลายเป็นเพื่อนความสัมพันธ์นั้นอาจกลายเป็นความหมกมุ่นโดยเฉพาะสำหรับเฮนรี่นี่อาจอธิบายได้ว่าทำไมเขาทำให้ซูซานกลัวเป็นเวลานานหลังจากเอมี่หายตัวไปแนวคิดเรื่องแก๊งมอเตอร์ไซค์อาจเป็นเพียงความสงสัยอย่างไรก็ตามบันทึกในไดอารี่ของเอมี่และข้อมูลที่ปรากฏเกี่ยวกับเฮนรี่ไม่ใช่เรื่องปกติ แต่เฮนรี่ไม่เคยให้คำตอบเกี่ยวกับภาพรถกระบะหรือรถตู้สีขาวหรือบันทึกของเอมี่ในไดอารี่เขาเสียชีวิตในฟลอริดาในปี สองพันหก ที่อายุ ห้าสิบเก้า ปีซูซานไม่เคยได้ยินจากเอมี่ทางโทรศัพท์และมีเพียงเบาะแสที่คลุมเครือเอมี่ยังถูกจับโดยแก๊งมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ไหนสักแห่งหรือไม่ เอมี่ตายอย่างน่าสยดสยองในเอเวอร์เกลดหรือไม่ หรือเฮนรี่หรือแฮงค์รอดพ้นจากสิ่งที่เทียบเท่ากับการตบมือเบาๆสำหรับการหายตัวไปและการตายที่ชัดเจนของเอมี่และนำความลับของเขาไปตลอดกาลไม่มีคำตอบสำหรับคำถามใดๆที่ถูกถามแต่ฉันคิดว่าเฮนรี่น่าจะเป็นคนนั้นบันทึกในไดอารี่นั้นลืมไม่ได้ฉันรู้สึกว่านี่ชัดเจนเกินไปแม้ว่าคดียังคงเปิดอยู่เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีที่ซูซานมองหาสัญญาณใดๆที่จะช่วยเธอหาเอมี่เธอทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อผลักดันการสืบสวนต่อไปหน้า Facebook Find Amy Bilik ก็ถูกสร้างขึ้นเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรักษาความหวังว่าเอมี่จะกลับมาบ้านสักวัน น่าเสียดายที่ซูซานไม่ได้เห็นสิ่งนี้เพราะเธอเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้า เมื่ออายุ แปดสิบ ปีซูซานเป็นบุคคลสำคัญในการค้นหาเอมี่เธอเป็นแม่ที่เผชิญหน้ากับอันตรายเพื่อให้ได้ลูกสาวกลับมาเธอไม่เคยพบความสงบหรือการปิดคดีจนกระทั่งเธอเสียชีวิตโจชัวพี่ชายของเอมี่ที่เป็นช่างก่ออิฐยังคงโพสต์เกี่ยวกับเอมี่ในหน้า Facebook พิเศษเพื่อหวังว่าจะได้รู้ว่าเธอยังอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อแม่ของเอมี่โดยเฉพาะซูซานต้องการจริงๆคือการค้นหาเอมี่ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกครั้งที่ครอบครัวบินลิกคิดว่าพวกเขาพบบางอย่างเกี่ยวกับเอมี่พวกเขาถูกโยนกลับไปที่จุดเริ่มต้นแม้แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอมี่ซึ่งทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าเศร้าเราได้แต่สวดภาวนาให้เอมี่สงบสุขไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนเราได้แต่หวังในท้ายที่สุด ขอบคุณที่รับชมหากเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกสะเทือนใจโปรดกดไลค์วิดีโอสมัครสมาชิกเพื่อรับชมสารคดีอาชญากรรมจริงเพิ่มเติมและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตอยู่ให้ปลอดภัยอยากรู้อยากอยากเห็นและเจอกันในวิดีโอหน้า สคริปต์วิดีโอ YouTube เรื่องราวของเอมี่ บินลิก ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวอันน่าสะเทือนใจของเด็กสาวที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และการค้นหาที่ยาวนานหลายทศวรรษที่ตามมานี่คือเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวของเอมี่บินลิก และความจริงอันน่ารำคาญที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของเธอเองคุณเคยเอื้อมมือไปคว้าบางสิ่งที่ดูเหมือนใกล้แค่เอื้อมแต่เมื่อจะคว้ามันมันกลับหลุดลอยไปหรือไม่ ฉันรู้สึกหดหู่ใจถ้ามันเป็นแบบนี้ตลอดไปจะเป็นอย่างไร เมื่อเอมี่ลูกสาววัย สิบเจ็ด ปีของซูซานบินลิกหายตัวไปจากโคโคนัทโกรฟฟลอริดาและไม่เคยพบเห็นอีกเลยซูซานรู้ดีถึงความรู้สึกที่ทั้งสิ้นหวังและมีความหวังในเวลาเดียวกัน ก่อนที่เราจะไปต่ออย่าลืมกดปุ่มไลค์มันช่วยให้ช่องของเราเติบโต และทำให้คดีอาชญากรรมที่ทรงพลังเหล่านี้ได้รับความสนใจมากขึ้นหากคุณหลงใหลในคดีจริง และการค้นหาความจริงอย่าลืมกดสมัครสมาชิก และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆ นอกจากนี้ฉันอยากรู้ว่าคุณดูจากที่ไหน drop ชื่อเมืองหรือประเทศของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างมันเป็น แรงบันดาลใจที่ได้เห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้เชื่อมโยงผู้คนทั่วโลกอย่างไร เอาละมาเริ่มคดีของวันนี้กันเอมี่บินลิกเกิดที่ออยสเตอร์เบย์นครนิวยอร์กเมื่อวันที่ เก้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด พ่อแม่ของเธอเน็ตโซโลมอนและซูซานบินลิกเคยตั้งครรภ์มาก่อนแต่ล้มเหลวหลายครั้งเอมี่คือลูกที่โชคดีของซูซานและเน็ตอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งปีหลังจากเอมี่เกิดครอบครัวนี้มีลูกชายชื่อโจชัวครอบครัวบินลิกย้ายจากนิวยอร์กไปยังฟลอริดาตอนใต้เมื่อเอมี่อายุ สิบเอ็ด ปี และโจชัวอายุ สิบ ปี เพราะอัตราการเกิดอาชญากรรมในนิวยอร์กเพิ่มสูงขึ้นเอมี่และโจชัวเรียนในโรงเรียนเอกชน และพ่อแม่ของเอมี่เปิดสตูดิโอศิลปะใกล้คอมมอดอร์พลาซาเอมี่คือตัวแทนของยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เธอใจดีและอ่อนโยนจึงเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายเอมี่ชอบเล่นดนตรีเช่นขลุ่ยและกีตาร์และร้องเพลงเธอนับถือศาสนายูดายและเคร่งศาสนาเธอยังชอบอ่านและเขียนและเขียนบทกวีมากมายในสมุดบันทึกของเธอเอมี่รักสัตว์และเลือกเป็นมังสวิรัติเธอฝันอยากเป็นนักแสดงเพราะเธอมีความคิดสร้างสรรค์เอมี่คือเด็กดอกไม้ที่แท้จริงของยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เธอมีจิตวิญญาณอิสระและมักโบกรถเพื่อเดินทางเธอเป็นมิตรกับทุกคนเอมี่กำลังจะจบการศึกษาจาก Adelphi Academy of คอรันเกเบิลในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เธออยากตามฝันที่จะเป็นนักแสดง ไม่กี่สัปดาห์ก่อนจบการศึกษาเอมี่ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายและไม่เคยเห็นอีกเลยการหายตัวไปของเธอทำให้ทั้งเมืองโคโคนัทโกรฟตกใจเอมี่กลับบ้านจากโรงเรียนในวันอังคารปกติวันที่ ห้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และวางแผนจะพบปะเพื่อนๆในวันนั้นหลังจากกลับบ้านเธอโอหาร้านศิลปะของพ่อจากโทรศัพท์บ้านเพื่อขอยืมเงินไปกินข้าวกลางวันกับเพื่อนที่พีคอกพาร์คเน็ตพ่อของเธอตกลงเอมี่สวมกระโปรงยีนและรองเท้าส้นตึกขอบเธอหยิบกล้องที่พกติดตัวเสมอและโบกรถไปร้านของพ่อซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ถึงหนึ่งไมล์ในช่วงที่คดีนี้เกิดขึ้น การโบกรถไม่ใช่เรื่องแปลกปีนั้นคือปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ผู้คนมักขี่จักรยานไปด้วยกันตลอดเวลาดูเหมือนปลอดภัยในสมัยนั้นผู้คนไม่ค่อยล็อกประตูบ้านตอนกลางคืน และกล้องวงจรปิดก็ไม่แพร่หลายในช่วงนั้นพ่อแม่ของฉันกำลังเติบโตขึ้นครั้งหนึ่งแม่ของฉันเลว่าเธอและครอบครัวไปพักร้อนหนึ่งสัปดาห์และเมื่อกลับมาประตูหน้าบ้านเปิดกว้างและไม่ได้ล็อกครอบครัวลืมปิดประตูก่อนออกไปจึงไม่มีใครบุกเข้าไปแม้ว่าประตูจะเปิดทิ้งไว้ทั้งสัปดาห์แต่ไม่มีใครแตะต้องอะไรในบ้านเลยนี่คือบรรยากาศที่เรากำลังพูดถึงและมันง่ายที่จะลืมช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นเมื่อเราคิดถึงสภาพที่เลวร้ายในตอนนี้แต่สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วสำหรับครอบครัวบินลิกเพราะเอมี่ไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปเธอไม่เคยไปถึงร้านของพ่อเพื่อรับเงินที่ต้องการเอมี่บินลิกวัย สิบเจ็ด ปีหายตัวไปจากโคโคนัทโกรฟและไม่เคยพบเห็นอีกเลย